ข้อ 3 บอกว่า แท่งไม้รูปกรวยแท่งหนึ่งเนี่ย วัดความสูงได้ สิบหก นิ้ว พื้นที่ฐาน วงกลม รูปกรวยพื้นที่ฐานต้องเป็นวงกลมถูกต้อง คิดเป็น สามในห้า ของพื้นที่ผิวข้าง จงหาความยาวของรัศมีฐาน เฮ้ <laughs> งงไหม อืม งงไหม พื้นที่ผิวข้างของกรวยมันมีสูตรอะสูตรมันคืออะไรนะ อ่า จำไม่ได้ต้องกลับไปเปิดเนาะ จากโจทย์ที่ให้มาเงี้ย กรวยวัดความสูง ความสูงได้ สิบหก นิ้วนะฮะ พื้นที่ฐานของวงกลมคิดเป็น ตรงนี้คือ keyword คิดเป็น สามส่วนห้า ของพื้นที่ผิวข้างนะครับ ต้องตีความอันนี้ให้ได้ อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวครูจะช่วยเธอตีความอันนี้ แล้วที่เหลือให้คิดเอง โอเคไหม นะ อ่า มา พื้นที่ฐาน คิดเป็น เป็นแปลว่าเท่ากับ สามส่วนห้า ของแปลว่าคูณ ผิวข้าง เห็นไหมครับ พื้นที่ฐานคิดเป็น สามส่วนห้า ของผิวข้าง คือความหมายเป็นอย่างนี้ พื้นที่ฐานก็คือ พาย r กำลังสอง ที่เหลือ สามส่วนห้า ของพื้นที่ผิวข้าง พื้นที่ผิวข้างก็คือ พาย r l ถูกไหมครับ พาย r l แต่ทีนี้ L เธอจะหาได้ไหม L L ต้องเป็น เป็นขอบหรือว่าเป็นความสูงของ ของกรวยฮะ เป็นขอบใช่ไหมอ่า ดังนั้นเธอจะหาขอบมันตรงๆไม่ได้ เธอต้องใช้สูตรของกรวยที่มันเป็นสภาพนี้ ชึบ ชึบ เธอรู้สูงของกรวยถูกป่ะ เธอรู้ฐานมันคือ R ใช่ป่ะ ตรงนี้คือ R สูงของกรวยโจทย์บอกมาเท่าไหร่นะ สิบหก เธอจะหา L ได้ถูกไหม พอได้ L เนี่ย ค่อยเอา L เนี่ยเข้าไปแทนที่นี่ โอเคไหม โอ้เขียนลูกศรยาวไป อ่า พอแทน L ที่นี่ปุ๊บ เราก็จะคำนวณหาค่า R ได้ถูกป่ะ พอเราได้ R แล้วที่เหลือก็ ก็จบแล้วไง เพราะว่าโจทย์ให้หาความยาวของรัศมีฐาน โอเค ลงมือทำ สามนาที เนี่ย เท่า เท่าที่เขียนให้ดูตรงนี้ มองนึก นึกภาพออกไหมว่าจะต้องทำยังไงต่อ พีทาโกรัสไง โอเค L จะติด R ด้วย จะติด R ด้วย L จะติด R ด้วย ทันไหมจะเป็นตัวแปร แล้วจะติด R เช่น L เท่ากับ สิบหก root R อย่างเงี้ยสมมุติ แล้วเดี๋ยวค่อยเอา R เข้ามาแทนตรง L จะทำให้สมการข้างล่างอ่ะติด R เป็นตัวแปรแค่ตัวเดียวซึ่งจะแก้สมการได้เพราะว่าหนึ่งสมการหนึ่งตัวแปรแก้ได้ โอเคไหม หรือให้ช่วยตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยให้ทำ โอเคไหมเดี๋ยวจะช่วยตรง L ก่อนนะครับว่า L หน้าตาจะเป็นยังไงนะอ้าวมาดู เฉพาะตรงส่วน L นะครับ เอ่อ ตรงส่วน L เนี่ย เราก็จะใช้พีทาโกรัสเนาะ เราก็บอกว่า L กำลังสองเท่ากับ สิบหกกำลังสองบวก R กำลังสองถูกไหม นี่คือพีทาโกรัส นะนะ เราต้องการหา L เพราะนั้น L เดียวก็เลยเป็น สิบหกกำลังสองบวก r กำลังสองถอดรูทอ่ะ นี่คือ L เดียว นะฮะ ซึ่งดูแล้วชีวิตก็ยากอยู่อ่ะ ก็ยากอยู่ ทำยังไงดี อ่ะแต่ไม่เป็นไรก็แทนเข้าไปมากลับมาแทนข้างล่าง กลับมาแทนข้างล่างนะครับ ข้างล่างเนี่ยตรงไหนที่ตัดกันได้ตัดทิ้งไปก่อนจะได้ง่ายหน่อยนะ R ตัดทิ้งไปตัวหนึ่งนะเพราะมันยกกำลังสองนะ R เดียวก็เลยเท่ากับสามส่วนห้า L เมื่อกี้ก็คือสิบหกกำลังสองบวก R กำลังสองถอดรูท อย่างนี้ถูกไหม นะนะ อืม ทีนี้ ไอการที่มันติดรูทเนี่ย เราต้องยกกำลังสองอะรูทมันถึงหายแต่ก่อนยกกำลังสองครูขอย้ายข้างไอตัวเลขไปข้างข้างซ้ายก่อนนะ มันจะได้ยกกำลังสองง่ายๆ เฉลยไปเลยแล้วกันแล้วกันนะ วันนี้ก็แทบจะเฉลยละครูก็จะได้ ห้า อาร์ ส่วนสามเท่ากับ สิบหกกำลังสองบวก r กำลังสองนี่ถอดรูทนะครับ จับยกกำลังสองสองข้าง อย่างนี้นะ ยกกำลังสองสองข้างนะครับ เมื่อจับยกกำลังสองสองข้างแล้วเราจะได้ข้างซ้ายเป็นห้า ห้า ยี่สิบห้า r ส่วนเก้าข้างขวารูทออกเลยเป็นสิบหกกำลังสองบวก r กำลังสอง อย่างนี้เนาะ เออ เลขเยอะจัง เอาเก้าคูณตลอด เพราะว่าเราไม่ชอบเศษส่วนเนาะเราเอาเก้าคูณตลอด ข้างซ้ายจะเป็นยี่สิบห้า r นะข้างขวาจะกลายเป็นสิบหกยกกำลังสองคิดว่าคงต้องคิดเลขแล้วแหละเอา calculator มา calculator มา สิบหกคูณสิบหกคูณเก้าเพราะเอาเก้าคูณตลอด สองพัน เลยอ่ะ สองพันสามร้อยสี่ แล้วก็บวกด้วย เก้า r กำลังสองนะครับ ออกแล้วนะเนี่ย โอเคไหม ไอสภาพนี้เขาเรียกว่าเป็นอะไรนะ สภาพนี้เขาเรียกว่าเป็นอะไรนะ พหุนามใช่ปะ เรียกว่าพหุนาม เพราะนั้นน้องก็จะได้ เก้า r กำลังสองลบ ยี่สิบห้า r บวก สองพันสามร้อยสี่ เท่ากับศูนย์ใช่ป่ะ แล้วเราก็แยกวงเล็บใช่ไหมเราก็จะหาค่า r ได้ วุ่นวายเนาะ <laughs> โอเคไหม อันนี้ทันไหมเนี่ยงงไหม ทันนะเออแต่แต่ครูจะไม่คิดแล้วนะมันเยอะเหลือเกินครูเอาเครื่องมือมาช่วยแล้วนะ Wolfram Alpha จำได้ป่ะเราเคยคุยกันแล้วว่ามันมี นะมันมี Wolfram Alpha ที่ช่วยในการที่หาเลขคิดเลขพหุนามว่าไปนะ เก้าเปลี่ยน r เป็น x ก็ได้นะยกกำลังสอง ลบยี่สิบห้า x บวก สองสามศูนย์สี่ มีค่าเท่ากับศูนย์ นะครับเอาล่ะเราจะคำนวณหาค่า x โอเคลบยี่สิบห้าบวกสองสามศูนย์สี่มาเลยค่า x มีค่าเท่ากับ เงว เป็นจำนวนเชิงซ้อนอ่ะ ไม่มีไม่มีคำตอบเป็นจำนวนจริง เดี๋ยวนะ complex solution เหรอ alternative solution เหรอ ทำอะไรผิดเนี่ยอืม อืม ใช่มันต้องเป็นจำนวนเชิงซ้อนแง่แง่ถอดไม่ได้นะ ไม่มี ไม่มี r เป็นคำตอบ จำนวนจริง หรือไม่มีจำนวนจริง r ที่เป็นคำตอบของสมการนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเราย้อนกลับไปดูข้างบน นี่คือทั้งหมด อ่าช็อตแรกก่อน ช่วยกันดูนะ อันนี้คิดอะไรผิดไหมช็อตที่หนึ่ง ช็อตที่หนึ่งก่อน อาจจะคิดเลขผิดอ่ะมันเลยไม่มีคำตอบนะฮะ เอ่อ พื้นที่ฐานเท่ากับสามส่วนห้าของผิวข้าง ผิวข้างคือ pi rh สอง pi rh ฮะ เดี๋ยวนะ pi rl เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ พื้นที่ผิวข้างนี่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  pi rl pi rl h อยู่นี่แต่ว่า L เป็นผิวเอียงถูก เพราะนั้นเราก็แทนค่าถูกแล้วเนาะโจทย์บอกว่า พื้นที่ฐาน เท่ากับสามส่วนห้าของพื้นที่ผิวข้างอ่ะขอดูโจทย์อีกทีหนึ่งนะ พื้นที่ฐานวงกลมคิดเป็นสามส่วนห้าของพื้นที่ผิวข้างอ่ะถูกถูกถูก ไอสมการนี้ถูกแล้วนะพื้นที่ฐานเท่ากับสามส่วนห้าคูณผิวข้างผิวข้างคือ pi rl ถูกแล้ว พื้นที่ฐานคือ pi r กำลังสองถูกแล้ว ทีนี้ต้องหา L หา L จากสมการข้างบนตรงนี้ ซึ่งสมการข้างบน เป็นพีทาโกรัสเราก็บอกว่า L เนี่ย <coughs> L กำลังสองเท่ากับสิบหกกำลังสองบวก r กำลังสอง หรือ L เดียวก็เลยเท่ากับสิบหกกำลังสองบวก r กำลังสอง ข้อนี้ตรงนี้ถูกแล้วอ่ะทีนี้เราไปดูช็อตที่สองนะ ช็อตที่สองคือตรงนี้ นี่คือช็อตที่สองเราจะกินช็อตไปก่อน ช็อตที่สอง อันนี้คือเราพยายามจะตรวจคำตอบกันเนาะว่าไอ้ที่เราทำเนี่ยผิดบรรทัดไหนหรือเปล่าคิดเลขผิดไหมหรือวิธีผิดหรือเปล่าเนาะ ช็อตที่สองก็แค่แทนค่าสูตรเนาะพายตัดพายนะ r ตัด r ไปตัวหนึ่ง นะครับข้างขวามันจะเหลือสามส่วนห้า l ข้างซ้ายเท่ากับ r นะครับ ซึ่งไอ้เจ้าสามส่วนห้า l เนี่ย l มันเท่ากับ root สิบหกกำลังสองบวก r กำลังสองคือสภาพนี้นะครับ ทีนี้พอเป็นสภาพนี้ปุ๊บเนี่ย เราต้องการแก้สมการถูกไหม เราก็เลยบอกว่าเอาสามส่วนห้าย้ายไปก่อนเดี๋ยวจะได้ยกกำลังสองง่ายๆก็จะกลายเป็นห้าส่วนสาม r เท่ากับ square root จับยกกำลังสองสองข้างนะครับ <coughs> อ๋อครูควรต้องชี้ให้ดูเนาะจะได้รู้ว่าอยู่บรรทัดไหนอยู่บรรทัดนี้แล้วนะ จับยกกำลังสองสองข้างนะครับ ข้างซ้ายจะได้ยี่สิบห้าส่วนเก้า r กำลังสองนี่ตรงนี้ลืมเติมเอาเป้าอ่ะ ใช่ป่ะ เออเออลืมเติมเนาะอืม เนาะอ่ะเดี๋ยวเราค่อยๆเติมนะ ยี่สิบห้าส่วนเก้า r กำลังสองนะครับ ในขณะเดียวกันข้างขวารูทจะหายเนาะ ข้างขวารูทจะหาย ก็คือสิบหกแล้วก็ r กำลังสอง เพราะนั้นตรงนี้เราจะได้เท่านี้แล้วเพราะนั้นบรรทัดล่างนี่ผิดอ่าบรรทัดนี้ผิดลบทิ้งไป ลบทิ้งไป แล้วแก้ใหม่แล้วคิดใหม่นะครับ เอ่อ เอาเก้าลบยี่สิบห้าเหลือเท่าไหร่ครับเหลือสิบหกใช่ป่ะ เหลือสิบหก r กำลังสองเท่ากับ สองสามศูนย์สี่ เอาเก้าคูณตลอดโอเค นี่เราก็ถอดรูทนะ เอาย้ายสิบหกไปหารก่อน เพราะนั้น r กำลังสองก็เลยเท่ากับสองสามศูนย์สี่หารสิบหกถูกไหมเอากดเครื่องคิดเลขมา สองสามศูนย์สี่หารสิบหก ร้อยสี่สี่อ้าวสวยนี่ r เดียวก็เลยมีค่าเท่ากับบวกลบสิบสองถูกปะ ซึ่ง ซึ่งค่าลบตอบไม่ได้อยู่แล้วถูกไหมต้องตอบค่าบวกเพราะนั้นรัศมีก็คือ สิบสองนะครับ เออดันคิดเลขผิดไปบรรทัดหนึ่งชีวิตก็เลยเปลี่ยนนะข้อนี้ตอบสิบสองนะฮะ นี่คือช็อตที่สองที่ถูกต้อง โอเค แอบดูช้อยได้มีไหมสิบสอง เอา ปึ๊บมีสิบสองนิ้ว โอเคอ่ะจดไป